อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับคนที่ชอบกินห่อหมกหรือหมกในภาคอีสานครับวันนี้ผมมีวิธีทำง่ายๆมานำเสนอครับกับเมนูนี้เลยครับหมกหม้อขั้นตอนและหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกก็โขลกเครื่องกันก่อนเลยครับเริ่มต้นด้วยโขลกพริกแห้งครับสำหรับพริกแห้งครับผมจะแช่น้ำไว้ก่อนครับเราจะได้โขลกง่ายๆครับ ใส่ข่าครับ กระเทียมครับ สุดท้ายครับหอมแดงครับเราโขลกหอมแดงสุดท้ายครับน้ำของหอมแดงจะได้ไม่กระเด็นครับ เราจะโขลกแค่พอหยาบๆแบบนี้ครับ หลังจากนี้ครับเราใส่ข้าวเบือลงไปครับ เดี๋ยวเราพักเครื่องของเราไว้ครับหลังจากนี้มาทำตัวหมูสามชั้นครับ หั่นหมูสามชั้นครับ สำหรับขนาดครับตามชอบเลยครับ ได้เวลาหมกแล้วครับใส่สามชั้นของเราลงไปเลยครับ หน่อไม้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับใส่เครื่องที่เราโขลกลงไปครับ น้ำใบยะนางครับ น้ำปลาร้าครับตามชอบเลยครับ เพิ่มความเข้มข้นให้กับหมกของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เติมกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมของเราให้เข้ากันครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราใส่หม้อเลยครับจะได้เป็นหมกหม้อครับ เปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วหมั่นคนไปเรื่อยๆครับ ที่เราต้องหมั่นคนครับจะได้สุกเสมอกันครับแล้วก็เรามีส่วนผสมของข้าวเบือครับจะได้ไม่ติดกระทะครับหรือว่าติดหม้อครับ พริกขี้หนูครับ ต้นหอมใบมะกรูดครับใบแมงลักครับหลังจากนี้ครับโคเลโคเลให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมกหม้อทำตามกันง่ายๆลองไปทำกันดูนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับมา
สนับสนุนโดย
เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรม ตราแม่ครัว